นี่ลูกสาวตัวใดเป็นน้องเป็นไอ้ายนี่กันเนี่ย
องได้ครับ มันเกิดพร้อมกันครับ
เกิดพร้อมกัน
ครับ
อ่ะพี่น้องชมเลยครับเด้อ
สองตัวนี้มันเกิดพร้อมกัน
นี่หุ่นรูปร่างไล่เลี่ยกันเลย เกิดพร้อมกัน
เออ เช้าก็เย็น
โอ้เช้าเย็น
<laughs> เช้าก็เย็น
อ่า
หาทับหาทับรุ่นนี่
เอ่อเปิดเปิดไว้เท่าไหร่เปิดไว้เท่าไหร่
ห้าสิบห้าครับราคาเบาๆเลยครับ
โอ้ยหาสิบหาพี่น้องเลย
ท่วมหัว
เออสวมหัวผมเลยครับเด้อร้อยหกสิบไปสวัสดีครับ
ร้อยหกสิบ
ผู้ชมที่เคารพรักทุกทุกท่าน ขออนุญาตเอิ้นพี่น้องคือเก่านะครับสิได้มีความอบอุ่นเป็นกันเอง ครับพี่น้องครับคลิปนี้รายการควายไทยสร้างรายได้ของช่องเก้าชนะจน พาพี่พาน้องมาอยู่บ้านหนองแขม อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมาครับ เป็นข้อของพออำนวยนะครับเนาะพออำนวยครับกับติดต่อเก้าชนะจนไปว่าให้มาซอย เปิดราคาให้พี่น้องได้ชื่นชมแนวว่าสันว่าครับก็สิมีทั้งควายทั้งงัวนะครับเด้อคอกนี่ครับ เดี๋ยวสิพาไปหูจักกับพออำนวยที่ยืนอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับอ่ะพออำนวยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมเอาแนะนำตัวให้พี่น้องหูจัก
ครับผมได้ห้อยอำนวยครับ
ห้อยอำนวยเนาะ
อยู่บ้าน บ้านได้ห้อยอำนวยอยู่บ้านหนองแขมนะครับ
ครับตำบลยังก็
โคกกระเบื้องครับบ้านเหลื่อมครับ
ขึ้นโคกกระเบื้องเนาะ
ครับ
บ้านเหลี่ยม
ราชสีมาครับ
ครับผมราชสีมาเอา จังไดก็มาแล้วก็ ถามข่าวข่าวเป็นจังไดนายห้อยซุมื้อนี้ครับ
โอ้
เป็นจังไดช่วง
<laughs>
ขาขึ้นขาลงเป็นจังไดช่วงนี้เว้าสู่พี่น้องฟังแหน่
เออ ตอนนี้มันมาเป็นขาขึ้นไหนแล้วครับมันเป็นขาลงมากกว่าครับ
ขาลงเนาะ
ครับ
เป็นจังไดก็ยังขายฝืดเนาะ
การขายการตลาดตอนนี้อืดแท้ๆขายยากเลยครับ
อืมขายยากอยู่เนาะ
ขายยาก
ครับซื้อซื้อถูกนี่ขายได้บ่ขายแพงมีกำไรบ่ซื้อมาถูกคือจังไดนี่
ซื้อถือก็ขายบ่ได้
<laughs>
ซื้อแพงก็ขายบ่ได้ครับ
เออ
ตอนนี้
ครับซื้อถือก็บ่ได้ครับแพงก็บ่ได้เนาะ
ครับ
ครับพี่น้องครับก็อาจจะเป็นช่วงของกลไกตลาดเนาะของหลายก็ธรรมดาครับ พี่น้องผู้ใดที่เขามาวงการนี้แล้วก็ต้องอดทนสู้ต่อไปครับมันก็สิมีช่วงขึ้นช่วงลงเนาะครับเนาะเลี้ยงควายเลี้ยงงัวครับอ้าวเข้าสู่บรรยากาศการเปิดราคามื้อนี้ครับผมเอาคุดชุดแรกรถ
เอาในชุดแรกนี่แม่นี่ครับแม่ลูกตัวผู้ครับตัวนี้
แม่นี่แม่ลูกตัวผู้
มาละ
ให้ลูกจักตัวแล้วเนาะลูกผู้นี่เนาะ
ลูกสามตัวครับ
เดี๋ยวผมสิยืนอยู่มุมนี้ให้ ห้อย จูงให้ผมเด้อผมสิยืนอยู่มุมนี้แหละเอาเป็นชุดๆไป
ครับ อ่าครับ นี่ลูกผู้ครับ
ครับลูกผู้สูงหลายบันไดแล้วครับนี่
ร้อยสามสิบบวกครับ
ร้อยสามสิบบวกเตีย
ครับ
อ่ะพี่น้องครับอัตลักษณ์เนาะตาแต้ม อ่ะนี่เด้อพี่น้องเด้ออัตลักษณ์ตาแต้มชัดเจนครับเอามึงเล็บ ให้ลูกจักโตแล้วก็
ลูกสามครับ
ลูกสามให้ลูกใส่
ทรงลูกดีครับทรงลูกดี
อืม
ตัวนี้ทรงลูกดีครับ ลูกตัวติดตัวติดมาลูกมันตัวแม่ครับ
ครับตัวติดมาลูกแม่
ครับ ลูกแม่
อืม
ลูกตัวนี้ติดตัวติดมาอีกลูกนี้ลูกตัวผู้ครับ
ครับ จักเดือนแล้วครับลูกเขา
สองเดือน
สองเดือน
เต็ม
สองเดือนเต็ม
ครับแม่ก็ซึ่งแล้วครับ
อ๋อผ่านรอบยัง
ผ่านรอบทับมึงทับนี่ครับเพิ่งทับนี่
เพิ่งทับ
ครับ
ทับโตนี่บ่
ทับโตพ่อโตคมโต
อยู่ใส่นอของตัว
โอ้พ่อดีเติบอยู่
โอ้พอพอดีอยู่เนาะพอในบ้านเนาะ
พ่อบ้านแหละแต่ว่าดีอยู่ ครับ
ห้อยห้อยจุงรอบให้ผมเนี่ยเอา อ่าพี่น้องเมืองนะครับเด้อ เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
แม่ลูกนี่ไว้สี่สิบหกครับเบาๆครับ
เปิดไว้สี่สิบหกเนาะ
สี่หมื่นหกครับ
สี่หมื่นหกครับพี่น้องแม่ลูกแล้วก็ผสมทับไว้แล้ว
ครับทับแล้วครับ
อ่าครับนี่ลูกผู้เอาขวาเมืองลูกนะครับนี่มาเมืองใกล้ๆสองเดือนนะครับเนาะอ๋อสองตัวนี่เทียบกันแล้วนี่ตัวนี้ออกจากพออาทิตย์ไปนี่
ครับ ครับสอง ตัวนี้เดือนเดียวครับ
เดือนเดียว
ครับตัวนี้เดือนชนเดือนพอดีครับ
อ๋อนี่ตัวผู้คือกันเนาะ
ครับตัวตัวลูกตัวผู้มันขึ้นทีนึงแล้วบ่ทับ
เอาตัวนี้ตัวเมีย
เออลูกตัวนี้ตัวแม่ครับสายมูลาตัวนี้แม่สายมูลา
อ๋อลูกสายมูล่า
ครับ
เอาเลยครับเด้อห่างกัน ห่างกันสองเดือน
เออนี่เดือนหนึ่งเต็ม
อ่าเดือนเต็มห่างกันเดือนหนึ่ง
ครับ ครับ
อ่าตัวใหญ่ดีนะครับเด้อ
การในจริงตัวนั้นมันขึ้นตั้งนานแหละแต่เราบ่ทับหวังว่าจะขายก็เลยบ่ทับก็เลยวันถ้าทีมบ่ได้ขายก็เลยทับไง
อืม
แล้วทับเอาไว้ไง เออ
เอานี่เลยครับพี่น้องสองเดือนหันหน้ามาใกล้ผมเนี่ยครับเอา
เออ เนี่ย หยด
อ่าตื่นแน่ตื่นแน่
หยดมา มาขึ้น
อ่ะพี่น้องเมืองไกลๆเด้อครับเด้อ
ขึ้น
ผมก็สิบ่ขยับโตคักเพราะว่าคอแคบเดี๋ยวไว้สิตื่นครับครับพี่น้องอาจจะเห็นรายละเอียดบ่ครบจังใดก็ขออภัยหลายๆให้ติดต่อเข้ามาอ้าวแม่มูล่าเอาอีกโคมหนึ่ง
มา ปั๊บมา
มูล่าตัวนี้สูงเท่าไหร่นอ
อันนี้สามสิบสองบวกครับ
สามสิบสองบวก
ครับ
อ่ะพี่น้อง สามสิบสองบวกเปิดไว้เท่าไหร่
ตัวนี้ไว้สี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดนี่คือลูก
แม่ลูกลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียเนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้อง
มันเบาเหมือนกันราคา
โคมเมื่อกี้นี่สี่สิบหกโคมโคมนี่สี่สิบเจ็ด
ครับ
อ่ะ นี่นะครับเด้อให้ลูกจากตัวแล้ว
อันนี้ลูกสองครับ
ลูกสอง
ครับ
ลูกสองครับพี่น้องลูกสองลูกแรกตัวผู้ตัวเมียเนาะ
ตัวเมียครับ
ลูกแรกกับตัวเมีย
ครับ
ตัวที่สองกับตัวเมียอีก
ลูกตัวเมียครับตัวนี้ตัวเมีย
อืมเอาขอมึงอีกข้างหนึ่งนะครับมีตำหนิบางใดบ่
โมมีครับเรื่องการตำนี้ดิไม่ต้องพูดแล้วครับเพราะว่ามันไม่มีเรื่องครับ
อ่าครับ
คือว่า รับประกันกันตลอดเวลาอยู่แล้วแหละ
อ่ารับประกันอยู่แล้ว
<coughs> เพราะว่ากล้วยมูนี่มันเลี้ยงโดนแล้ว
ครับ
เออ อ่ะ
ห้อยอำนวยก็สิพอกันอยู่ตลาด
เออ
ตลาดบัวใหญ่นะครับเด้อพี่น้องที่เป็น
มามา <coughs> ยศ
เอฟ ซี เก่าๆก็สิเคยเห็น
เออ
หูจักดี เพิ่นก็สิหา
แข้งขาบ่มีทุกมีถอนรับรองได้รับกันได้กล้วยมูนี่
ครับขาบ่ทกบ่ถอน
เพราะว่า
อ่ะนี่นะครับเทียบสัดส่วนเมืองพันธุกรรมลูกสาว
เออรับประกันได้
กับแม่ครับพี่น้องนี่ อ่าโคมที่สองผ่านไปครับพี่น้อง อ่ามาเมืองอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นจังไดท้องว่างบ่หรือ
ตัวนี้ก็ท้องว่างครับ
ท้องว่าง
เริ่มจะเริ่มจะแล้วแต่ว่ายังไม่ทันผสมครับ
อ๋อบ่ทันผสมเป็นเป็นสาวบ่นี่
ครับตัวนี้ อันนี้ลูกลูกสามครับ
ลูกสาม
ครับ
อืมลูกสามแล้วได้อพี่น้อง
อืม
ลูกสามลูกสามท้อง ว่าง
ท้องว่าง
สูงสูงถ้าเทียบตัวพุ่นก็สิต่ำกว่าตัวโค้มเมื่อกี้อยู่นะครับเด้อ
สามสิบครับ
สามสิบเนาะ
ครับเสมอสามสิบครับ
เสมอสามสิบ ตำหนิหม่องไหนมีอีกบ่ตัวนี้
บ่มีครับตักตัวอยู่นี่แม่ลูกบ่มีตำหนิตักตัวหรอกเออ
อืมบ่มีตำหนิเนาะ
ปอดทุกอย่าง
ปลอดทุกอย่าง
มาถึงนี่แหละปอดหมดเลยครับ
ครับเอาหมุนมาทั้งพี่ให้ผมเบิ่งอีกนะ ให้พี่น้องได้ชมนี่นะครับเด้อวงเขา วงกว้าง
เออแข้งขาบ่มีปัญหาเพราะว่า
พี่น้องเบิ่งเล็บ
เออนี่ก็ อ่างดีตัวนี้
นะครับนี่
อ่างพอใช้ได้อยู่ดีอยู่
ครับเอาเมืองไทยจุงไปอีกครับจุงไปอีก
ตัวนี้ถ่ายสวย
ชมถ่ายนะครับเด้อ
เออ เชื่องกินยาดี
นี่ หางดอกมีตัวใดหางดอกบ่ครับ
หมอมีหางดอกจักตู
บ่มีเนาะ
ทั้งลูกทั้งแม่
อืมทั้งลูกทั้งแม่ อ่ะ บ่มีหางดอกครับ มีตัวใดอีกตัวนี้เปิดไปเท่าใดก็
สี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดเนาะ
ลูกตัวเมียเหมือนกันครับ
ใส่ลูกเขา
ตัวดำ
โอ้ตัวดำ
ครับ
โอ้เป็นโคมตัวนี้โทษที่หลายๆบ่ได้พี่น้องชม
ครับมันเป็นคุ้มแม่ลูกแม่ลูกหมดเลย
ลูกตัวเมียเนาะ
ตัวเมียคือกันครับ
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดครับ
อ้าวผมขอมึงลูกให้พี่น้องชมน้ำเนี่ยครับมึงพันธุกรรมเขาจังหน่อย โอ้อยู่นี่มีทั้งหมดสามโคมนี่เนาะสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ด
ครับสี่สิบเจ็ดสองแม่ครับ
อืมสี่สิบเจ็ดสองแม่เลยครับเด้อ
ราคาต่อรองได้ทั้งหมดเลยนะ
ต่อรองได้อีกเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
อ่าครับพี่น้อง ราคาต่อรองได้
<coughs> ราคาต่อรองได้ครับ
นี่ลูกสาวตัวใดเป็นน้องเป็นไอ้นี่กันเนี่ย
มันเกิดพร้อมกันครับ
เกิดพร้อมกัน
ครับ
อ่าพี่น้องชมเลยครับเด้อ
สองตัวนี้มันเกิดพร้อมกัน
นี่หุ่นรูปร่างไล่เลี่ยกันเลยเกิดพร้อมกัน
เออ เช้าก็เย็น
โอ้เช้าเย็น
<laughs> เช้าก็เย็น
อ่าเช้าเย็นแต่ตัวพุ่นก็ที่ ทรงหนากว่าหน่อยหนึ่งอ่าลูก สายมูล่าที่ลูกครึ่งอ่า
ครับตัวหนึ่ง แม่สายมูลา
ทางพุ่นก็สิหนาหน่อยหนึ่งแต่ก็เฉลี่ยแล้วก็
ครับ แต่แต่ พ่อพ่อพ่อมันตัวเดียวกัน
อืมพอเดียวกัน
เนี่ย ครับควายมันนี่มันเป็นควายบ้านเขาเนี่ยมันบ่มีอย่างนะมันมีควายบ้านเองแต่ควายเจ้าของ
อ่าพอเดียวกัน ตาตาแต้มแต่หน่อยนะครับเด้อชัดเจนตาแต้ม
เออ อืมมันควายบ้านเจ้าของ
ลูกสาวทั้งสองเอ้าสี่สิบเจ็ดพี่น้อง
เออ
เอฟซี เก่าชนะจนที่อยู่เก่าแก่ก็มาเอาไปพัฒนาได้ครับเด้อ
เนี่ย
เลี้ยงแบบพัฒนาค่อยๆไปครับอย่าไปก้าวกระโดดมันสิเจ็บโต
ครับ
ครับ
ราคาเบาๆราคาเปิดราคานี่ราคาจับต้องได้มาง่าย
ครับผมราคาเกษตรกรจับต้องได้ถือว่าเป็นราคาเนื้อแล้วล่ะเนาะเนื้อของเนื้อไปอีกพุ่นละ
เออ ครับ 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 ก็ลดได้ต่อรองได้อีกครับ
ครับ
อืม
อ่ะลดได้
ใกล้ไกลค่อยว่ากันอีกทีนึง
ลดได้ต่อรองได้อีกนี่อ่างดีครับโคมนี่ก็อ่าง
ครับ
จักหน่อยกับไปนี่ก็ได้เตรียมผสมแล้วเนาะ
ได้ผสมเลยตัวนี้
อ่าผู้ใดได้ไปชุดนี่แสนนิดๆนี่เตรียมผสมพอดีๆได้หมดเลยเนาะ
ใช่ยกยก ยกมดได้รุดหลายพร้อมถ้ายกมดทุกเม็ดรุดได้หลายพร้อม
<laughs> อ่า พี่น้องมีทุนแน่เนาะแสนกว่าบาทนี่ได้ทั้งโตแม่โตลูกสาวโตแม่
เออ เออยกคอกเลยก็ได้
อ่าได้ทั้งไปผสมตัวดีๆอีก
อืม ครับ
อืมครับเอาก็ฝากพี่น้อง นอกจากนี้แล้วทางพุ่นมีจังไดล่ะครับพุ่น
กล้วยผูครับ
โอ้เกรดควายเนื้อเอาเปิดเอาจังไดล่ะครับทั้งนั้น
กล้วยผูก็เปิดเหมือนกันกล้วยเนื้อครับเปิดด้วยกัน ก็อยากเปิดด้วยกันแหละก็ตอนนี้มัน
อ่าเดี๋ยวผมสิย่างไว้พุ่นอ่าเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเมืองนี่ก็ขอกห้อยอำนวยเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ สร้างไว้มาตรฐานเลย มี นี่ที่มาเป็นหลักเป็นแหล่งอย่างดีครับเป็นฟาร์ม
นี่ครับ
นี่เปิดไว้จังไดล่ะครับ ตัวแรก
อัน ตัวนี้หมื่นเจ็ดพันห้าครับ
หมื่นเจ็ดพันห้า
ครับ
อ่ะครับพี่น้องนี่เด้อหมื่นเจ็ดพันห้าเกรดเนื้อ
ดูตัว ครับ
เกรดเนื้อเนาะ
ครับเจ็ดเนื้อทั้งนั้นแหละครับ
อ่านี่แหละครับนี่
ตัวตัวนู่นก็เจ็ดสิบห้าครับ
ตัวพุ่นก็
หมื่นเจ็ดพันห้ากันครับ
หมื่นเจ็ดพันห้าคือกัน
นะครับเท่ากัน
ครับตัวกลาง
ตัวนี้ยี่สิบเจ็ดครับ
ตัวนี้ยี่สิบเจ็ด
เป็นพ่อพันธุ์ได้ครับ
โอ้เป็นพอพันธุ์ได้
ครับ
ครับผม
ตัวนี้มีสายมาอยู่ครับ
โอ้สาย
เขามีสายอยู่ครับตัวนี้
อืมมีเอกสารมีอย่างบ่ล่ะ
เอกสารไม่ได้มาครับรู้ว่าได้แต่รู้ว่าต้องเป็นสายมา
เออน่าจะ
อืมเพราะว่า
สายมาที
มันควายรุ่นเก่ารุ่นแก่คนเฒ่าลืมหายแล้ว
อืมนี่พี่น้องมักสายเขาใหญ่ๆเด้อครับเด้อนี่
คนเฒ่าลืม <laughs> ลืมวันเกิด
กกเขาใหญ่ๆ
เออ
มีสายจักสายใดว่าเพิ่นบอกบ่ล่ะ
อืม ก็เราก็เล่าให้ฟังอยู่แต่ว่าก็แกก็อายุหลายเนาะก็ก็หลงหลงลืมลืมไป อืมแกก็มีควายอยู่สามเม
อืม ครับเอาเป็นว่าหัวมือเบื้องต้นมีสาย
เออมันมีสายอยู่
ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่นี่ทั้งสามตัวนี่ก็ต่อรองได้อีกเนาะ
แต่ก็ บ่เป็นไรก็มันก็เป็นราคาเนื้อนั่นแหละ
อืมกับกับราคาเนื้อล่ะเพราะว่า
เออจะสายว่าสายก็ราคาเดิมนี่ราคานี่ราคาสองหมื่นกว่าบาทเนาะ
ครับผมเพราะว่าเขาก็หนาขึ้นกว่าชุดนี้
อืมต่อรองได้อีกเด้ <laughs> ดู
ต่อรองได้อีก
เออลองรุดได้อีก
ลดลงลดลงอีก
อืม อืม
นี่ ครับพี่น้องครับสนใจจังใดก็ติดต่อเข้ามา นี่ตำนี้บ่มีเนาะ
ครับก็มีบ่มีบ่มีครับ
นอกจากตำนี้บ่มีแล้วก็ลดได้อีก
ลดได้อีกครับ
ครับ นอกจากนี้แล้วมีงัวเนาะ
เออมีงัวก็มีงัวก็มีก็จะเปิดราคางัวอยู่
งัวเดี๋ยวสิพาให้พี่น้องที่ สนใจงัวงัวก็ถือว่าเป็นเป็นสัตว์ที่ บอกยังไงว่า เป็นการบริโภคของในประเทศหลายเนาะ แม่นบ่ครับห้อยหน่วย
ครับครับครับ
ก็โอกาสที่สิตลาดตันนี่ก็ ยากอยู่เนาะ
โอ้วัววัวบ่มีทางตันดอกไปได้
อ่าครับเป็นไปบ่ได้ที่ตลาดสิตันครับพี่น้อง
ตลาดวัวไปได้ครับ
จังใดก็อย่าทิ้งงัวเนาะถึงสิหักกล้วยส่ำใดก็ โอกาสนี่แหละครับเป็นให้พี่น้องได้ฮู้ว่า มื้อหนึ่งกระแสควายที่ดังก็สามารถที่สิต่ำลงได้ครับ
เพราะว่า วัวนี่มันมาคู่กันอยู่แล้วนะเพราะว่าอยู่กับวัวก็ควายมานานแล้ว
ครับมาเมือง งัวงัวมันคู่กับประเทศไทยอยู่แล้วครับอ่ะ เป็นเนื้อเป็นตลาดบริโภค
ครับ
เป็นจังไดสิเปิดจังไดให้เปิดจังไดน้อนี่
ตัวนี้ มันก็ราคามันก็ จะเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้
อ่า
จะเป็นไปอะไรได้หมดเลยครับ
ครับ
เพราะว่ามันอยู่ราคานี่
เป็นเป็นเป็นพอแล้วแม่นบ่นี่
เป็นพ่อพันธุ์ก็ได้ครับ
อืม
เดี๋ยวแต่ผู้มักอันนี้มันเพราะว่ามันเป็นสายหูนิดนึง
อ่าเป็นสายหู
หน้าตาดีครับหน้าตาดี
ลูก สายหูนี่ลูกผสมติเนี่ย
ลูกผสมแบบพ่อเป็นม้ามั่นครับลำพญากลางครับ
อ่า บามันกับ
แม่นเป็นบาซินครับ
บาซิน
ครับ
อ่า อ่าพี่น้องมึงบามันกับบาซินจักปีแล้ว
อืม มันได้สองปีกว่าครับ
สองปีกว่า
ครับหาทับหาทับรุ่นนี่
เอ่อเปิดเปิดไว้เท่าไหร่เปิดไว้เท่าไหร่
<laughs> ห้าสิบห้าครับราคาเบาๆเลยครับ
โอ้ยห้าสิบห้าพี่น้องเอ้ย
ท่วมหัว
เออท่วมหัวผมเลยครับเด้อร้อยหกสิบไป
<laughs> ร้อยหกสิบกว่า
เออ
ตัวนี้
นี่เอา
ราคาเบาๆทับก็ได้
หอยหน่วยสูงเท่าไหร่
เจ็ดสิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบอ่ะสูสีพุ่นละครับพุ่น
พูดอะพูดอะ
ครับถ้าว่าตะนอกมันก็ร้อยเจ็ดสิบแล้วนอน
เออ
<laughs> อ่านี่เลยครับเด้อเปิดไว้ห้าสิบ
เออ ห้าสิบห้าครับ
ห้า
ห้าสิบห้า
ปาดพี่น้องราคาเนี่ย
อืม ก็ราคาราคานี้ก็รุดได้
อ่าลดได้อีกเนาะ
อืมรุดได้
อืมก็เป็นนี่แหละครับจังหวะช่วง
เออ
แต่จังใดก็บ่ตันดอกตลาด
อืม
อืมมีหม่องระบายอยู่แล้วนี่พี่น้องได้ไป
ทับทับได้พร้อมได้ผสมได้พร้อมทับได้พร้อมครับทับจินเงินนี่ก็ได้ครับ
ไปไปคุมฝูงไปทับกินเงิน
เออ ครับ
เคยทับบ่เคยทับไป
ทับครับ อยู่นี่ทับประจำหมดแหละเขาก็มาทับเต็มไป
อืม จังซี่นี่คิดเท่าใดหาพี่น้องอยากได้ไปไว้ประจำฝูง
โอ้ ทับอยู่บ้านเขาเนี่ยตัวละห้าร้อย
โอ้นี่พี่น้อง
มันบ่มีของใครอื่นมีแต่ของพี่ของน้อง
อ่าถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่หาพอทับยากนี่หาร้อยนี่เนาะ
เออ
อืมมันก็ทับง่ายกว่าผสมหลอดอยู่หรอกเนาะ
เออห้าร้อยนี่ครับทับห้าร้อยอยู่บ้านนอกเขาเนี่ยก็ห้าร้อย
<laughs> ครับ ผสมหลอดนี่อันนี้ขอนอกเรียงจะหน่อยผสมหลอดนี่คันแม่เป็นลูกลูกผสมแล้วน่ะแม่นใส่พอดีๆหลอดแพงๆออกมากับลูกหน่อยคือเขาเนาะว่าบ่
ครับมันบ่ได้สมบูรณ์เท่าไหร่ดอกครับ
<laughs> มันบ่คือควายเนาะมันบ่คือควายเนาะ
มันไม่ได้สมบูรณ์เท่าไหร่ดอกทุกทุกอย่างที่ผสมไปมันมันก็บ่คือทับตัวสด
เออ มันบ่คือ เออครับผมมันก็
อืม เออ
ก็จังพี่น้องเคยเลี้ยงนั่นแหละครับ
อืม
แม่นพี่น้องสิเอาตัวดังตัวใดมาใส่ลูกผสมนี่ก็จังใดก็บ่คือเลือดร้อยเพิ่น
สดมาก อืม ครับ
อ่ะครับพี่น้อง
นี่ที่ผสมอยู่นี่ก็เรียบร้อยหลายตัวอยู่เด้ครับ
อ่า
เนี่ยเห็นไหม
อ๋อมีเลือดมีเลือดร้อย
เออเรียบร้อยทั้งนั้นแหละเนี่ยนี่ก็เรียบร้อยตัวแดงๆสกุมก็เรียบร้อยทั้งนั้นแหละ
อื ม อืมอืมเอาเอาตัวใดอีกบ่นี่
กับมือสิก็หลังไม้ครับคุยกับหลังไม้เปิดทุกตัวได้ว่าหลังราคาหลังไม้ครับ
อ่ะเปิดทุกตัว ราคาหลังไม้ตัวแม่เนาะนี่เนาะ
ครับตัวแม่นี่ครับ
เป็นเลือดร้อยเตี่ย
เรียบร้อยครับ
อืมเอาเอาเว้าว่าจักโตมึงหาพี่น้อง
เออตัวนี้ก็มันเป็นสายเลือดดีเติบเนาะครับเนาะ
อ่าครับ
มันมีใบมีเพจอยู่ตัวนี้ครับ
โอ้มีใบ
ครับ
เปิดเบิ่งเท่าใดจักโตมึงเอาเกรดจังซี่
เอาจะเปิดไปไกลเชียงเอาสี่สิบห้าเนาะ
อ่ะสี่สิบห้าครับพี่น้องจักปีแล้วนี่
ครับ ครับ มันทันได้พอปีเลยครับ
พอปีไปอืมบ่ทันได้พอปี
ครับ
เด้อครับเด้อ มีใบลูกของเอียงแล้วครับตัวนี้
แล้วเออซูเปอร์แมนครับ
ซุปเปอร์แมน
ครับ
ยังบ่ทันพอปีเลยครับเด้อเปิดไว้
เออ ครับ
สี่สิบห้าเนาะเปิดเป็นแนวทาง
สี่สิบห้า แนวทางนี้คือกับ
อ่า
อันตัวแดงกันก็ได้ครับตัวแดงก็เปิดได้กัน
ตัวแดงก็เปิดได้
ตัวหนาคุณเด้อ
ตัวแดงหน้าอ่าครับ
ครับ มาเข้ามาใกล้มาจะมาเข้ามาใกล้มา
อ่าครับตัวแดงหน้าก็เปิดได้
ใกล้ ตัวนี้
อ่ะ
ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ เอส เค
เอช เค
เออสองห้าศูนย์ครับ
เอช เค สองห้าศูนย์
ครับมีใบมีไอ้พวกทุกอย่างครับ
มีใบครบทุกอย่างหน้าตาคมๆเลยเนาะสาวๆสวยๆเลย
อืมตัวนี้ครับ
นี่ เท่าไรก็
ตัวนี้หาหมื่นครับ
ห้าหมื่น
ครับ เอสเค
อ่า เอช เค นะครับเด้อ
มีใบพร้อมทุกอย่าง
มีใบพร้อมเปิดไว้ที่ห้าหมื่น
ครับ
ต่อรอง
ก็ได้
ได้เนาะ
ครับครับ
ต่อรองได้ เป็นเลือดร้อยบ่
เลือดร้อย
อ่าเลือดร้อย
ของ เอส เค เนาะ
อืม
สองห้าศูนย์
เลือดร้อยนะครับเด้อ
อืมเอฟเด้
นี่นะครับเด้อ
อืม
เป็นแนวทางอ่านอกจากนี้ให้พี่น้องเมืองหาเทียพี่น้องมักตัวใดเมืองสีเมืองนี่ไป
แม่ลูกครับ
หาถึกตาเอาตัวใดอีก
แม่ลูก แม่ลูกตัวมาตัวนี้ประมาณ
เอา แม่ลูก
เออแม่ลูกแม่กับแม่นี่ก็เปิดด้วยกันตัวนี้แม่นี่
เอาแม่นี่ก็เปิด
ครับแม่ลูก ลูกแดง
ลูกแดง
เออลูกซุป
ตัวนอนอยู่พุ่นเตี่ย
เออลูกนอนอยู่ตัวผู้ลูกตัวผู้
อ่าลูกผู้เปิดขึ้นกันเท่าใดล่ะ
หาสิบห้าครับแม่ลูก
หาสิบห้าแม่ลูก
ครับครับ
ลูกเพราะผสมไปนี่แม่เนี่ย
ยังไม่ได้ผสมเลยครับ
อืม
แม่ลูกลูกตัวผู้นอนอยู่
ครับลูกตัวผู้แดงนะครับเด้อ
ราคาก็มาคุยกันได้
ราคาคุยกันเอาเนาะบอกเป็นอย่างเปิดไว้เป็นแนวทาง
เออมาคุยกันได้ มันถูกก็ว่าถูกกันแหละพ่อค้า
ถือถืออยู่ดอกหังแต่ว่าก็มาคุยเอาเนาะ
เออมันก็ราคามันยังไงมันก็ถึงอยู่แล้วล่ะ
ก็เปิดเปิด ครับก็เปิดเป็นแนวทางให้มึงไว้แล้วอืมเอา
อืม เอาแค่นี้แหละจบแค่นี้
ครับ จบแค่นี้แต่นอกนี้ก็มีทุกตัวนี่ปล่อยอยู่เนาะ
<laughs> ปล่อย
อ่าให้พี่น้องชมซื่อๆนะครับเด้อนี่
เออ เออปล่อยปล่อยครับ
นี่ชมทุกตัว
ครับ
นี่มีอีกให้มึง
ว่าถ้า ราคามันจับต้องได้อยู่ได้อยู่กันได้คนซื้อก็เอาไปเลี้ยงโตได้
ครับ ครับผม
คนขายก็พอให้มันอยู่ได้นะ
ครับก็อย่าลืมครับพี่น้องเลี้ยงควายก็อย่าลืมงัวด้วยครับเด้อเพราะว่ามันเป็น อาหารที่ คู่กับไทยครับอย่างไรกับบ่นี่ดอกถ้าถ้าให้ผมวิเคราะห์กับตลาดควายมันก็ถ้าเป็นควายเนื้อมันก็มีตันแต่ถ้าควายงามเพิ่นก็ ถือว่าได้สูงก็แล้วแต่ หลายๆอย่างองค์ประกอบนะครับกว่าสิได้ราคางามครับผมก็ฝากพี่น้อง
โอ้ กว่าจะได้คุณกล้วยงามก็ใช้เวลา
<laughs> ครับผม
<laughs>
เลี้ยงให้มีความสุข อ่ะหอยอำนวยฝากพี่ฝากน้องจักหน่อยครับหาจะสนใจสนหยังหรือว่าสิมีข้อคิดข้อหยังบอกพี่น้องครับผม
ครับ เออก็มีจีจีคุยกับพี่น้องอยู่ เอฟ ซี อยู่ครับ เอฟซีก็ชนะจนอยู่ครับบ่ต้องไปท้อมันนะครับของไหนเราเราทำมาแล้วเลี้ยงมาแล้วบ่ต้องไปท้อ
ครับผม
ต้องสู้ต่อไปครับ ถึงมันจะเป็นยังไงก็ต้องสู้พ้นปีนี้ไปก่อน
ครับผม
มีแค่นี้แหละ
เป็นธรรมดาเนาะตลาดงัวควายมีขึ้นมีลงเนาะ
<laughs> ครับ มันมันมันเคยมีครับ
ครับผม
มันเคยเปลี่ยนครับ
อืม
เออมันเคยมีเคยเปลี่ยนอยู่
ครับผม
เออ
อ่าปนี้ฝากพี่น้องที่สนใจเข้ามา
ก็ สนใจก็มาดูนะครับเด้อติดตามกันมาดูกันครับเป็นยังไงก็โทรมาคุยได้ครับราคาวัวราคาควายครับ
อ่ะครับ
มาพูดมาคุยกันได้ครับ
ครับฝากเบอร์โทรพี่น้องแน่
ศูนย์เก้าสองเก้าหนึ่งหกศูนย์แปดเก้าหนึ่งครับ
ครับผม อ่าครับพี่น้องครับก็ถือว่ารายละเอียดถือว่าพอสมควรแล้ว
ครับ
ครับอันใดขาดตกบกพร่องจังใดก็ติดต่อมากิ้งก้างเบอร์หอยอำนวยนี่แหละครับที่ให้ไว้
ครับ
ครับพิกัดอยู่นี่กับบ้านหนองแขมติดถนนเนาะ
ครับที่ถนนครับ
เส้นใดเส้นบ้านเรือม
บ้านเรือเมืองบ้านเรือเมืองคงครับ
เมืองคงครับพี่น้องเส้นบ้านเรืองเมืองคงติดถนนสะดวกครับผมอ่ะพี่น้องครับอย่าลืมฝากอีกคอกหนึ่งนะครับเด้อฟาร์มของหอยอำนวยเพิ่นครับก็ถือว่าราคา ดีเพราะว่าช่วงที่เปิดอยู่ตลาดบ้าน บัวใหญ่ครับหอยอำนวยก็ให้ราคาที่ถือว่าต่ำกว่าถึงที่แม้ในช่วงที่ ราคาสูงครับผม พี่น้องก็ได้ราคาที่ประหยัดลงหลายครับตอนนี้ก็ กระแสลงมาหน่อยหนึ่งกับราคาก็ตกมาหลายอยู่ครับก็ยัง แบ่งพี่แบ่งน้องในราคาต่ำได้คือเก่าครับผมก็ฝากนะครับเนาะสุดท้ายดีก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ